สวัสดีจ้า FC มื้อนี้พี่ขวัญสิพาหมู่เจ้ามาเปิดโรงงานปลาร้าพระมารดา กองอาญะเต็มเดิ่นเฮือนอยู่นี่ก็คือวัตถุดิบทั้งหมด นี่คือกะโหลไหปลาแดกดับวิญญาณที่แม่ยายเหมาลาวรวบรวมวิญญาณปลาหลายสายพันธุ์ เอามาหมักรวมกันไว้เป็นระยะเวลา 2 ปีเศษ มื้อนี้ก็ได้ฤกษ์ดีที่สิแกรนด์โอเพนนิ่ง ปลดปล่อยวิญญาณหนอนทั้งหลายออกจากไหปลาแดก แล้วก็จำแนกซากปลาเข้าสู่ไลน์ผลิต วัตถุดิบของลาวมีหลายเกรดเด้อพี่น้อง มีตั้งแต่ปลาค่อใหญ่ไปจนฮอดปลากระดี่ไดน้ำ <laughs> คิดหยังบ่ออกลาวก็จับมันหยุมหัวใส่ฮำใส่เกียแล้วก็หมักไว้ในไหนั่นล่ะ พุ้นน่ะ เห็นบ่ ปลาแดกปลาค่อใหญ่ลาว โตใดที่ร่างกายสมบูรณ์ดีมีครบ 32 ลาวก็สิเอาไว้ถ้าทอดกิน ปลาแดกทอดหอมๆ บีบบักนาวใส่นี่แซ่บคักเด้พี่น้อง หรือบ่จั่งซั้นก็เอาไปหมกใส่ใบตองนั่นก็แซ่บคือกัน โอ้ย เบิ่งแน่ล่ะ ออนซอนโตปลาแดกลาวคัก ปลาแดกโตใหญ่ๆ แบบนี้ไปหาซื้อไสบ่ได้เด้พี่น้อง เพราะว่าราคามันค่อนข้างสูงจ้า แม่ข้อยบอกว่าเฮือนใดมีปลาแดกปลาค่อใหญ่กิน แปลว่าเฮือนนั้นมีฐานะ คันมันเป็นแบบคือแม่ข้อยว่า ต่อไปเขาสิบ่เอาปลาแดกมาห้อยคอแทนทองคำติสู <laughs> คือสิหอมกุ้มฟ้ากุ้มหมอกคักเนาะ โตใหญ่ๆ เพิ่นกะแพงไว้ถ้าสีกกิน โตน้อยๆ กะเทรวมกันใส่หม้อ ลาวว่าสิต้มน้ำปลาแดกไว้ถ้าให้ข้อยตำบักหุ่ง <laughs> เคียดแฮงเห็นลูกสาวหล่าซื้อน้ำปลาแดกแพงๆ มากิน บัดนี้ล่ะ มึงสิได้ซาบซึ้งกับรสชาติน้ำปลาแดกของกู ลาวว่า <laughs> โอ้ย ข้อยย้านมันแซ่บหลายจนพิมรี่พายมาติดต่อให้ลาวผลิตอยู่ <laughs> บัดนี้ล่ะน้ำปลาแดกพระมารดาสิโด่งดังได้เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย <laughs> เรื่องรสชาตินี่บ่ซ้ำไผเด้พี่น้อง มีถึงสามรสชาติให้เลือกสรร นั่นก็คือ เค็ม เค็มมาก แล้วก็โคตรตะละเค็ม <laughs> อร่อยถูกใจไตถูกตัด <laughs> มื้อวานลาวใจให้ข้อยว่าข้อยลงคลิปบูบี้น้ำปลาแดกลาว มื้อนี้ก็เลยไปท้าวหาวัตถุดิบที่ดีที่สุดมาปรุงใหม่ กะปิเคยชั้นดีจากทะเลใต้ น้ำตาลทรายจากอ้อยสายพันธุ์ดี ผงนัวและผง MSG จากห้างชื่อดัง แล้วก็น้ำกระเทียมดองอีกสองถุงใหญ่ ข้อยคำนวณแล้วข้อยว่ามันหมดหลายกว่าข้อยซื้อปลาแดกขวดกินอีกเด้พี่น้อง แต่ก็เว้าหยังหลายบ่ได้ ข้อยเกรงใจกองมรดก <laughs> ลาวอยากเฮ็ดหยังก็ปล่อยให้ลาวเฮ็ด เพราะว่าแม่ข้อยลาวเป็นผู้ฝักใฝ่ในทางธรรม ทำจั่งใดก็ได้ตามใจลาวสั่งมา <laughs> เบิ่งแน่ล่ะ นี่คือน้ำปลาแดกที่ได้จากการหมักปลา 205,000,000 โต สีก็สมาคือน้ำโกโก้แท้ละหือ นั่น บ่จบบ่สิ้นเด้พี่น้อง ใส่ลงไปหลายๆ วัตถุดิบนั่นนะ ใส่ให้มันล่มละลายไปโลด บ่ต้องมาเกรงใจเงินในกระเป๋าลูกสาวหล่าดอก ถือซะว่านี่เป็นการตอบแทนบุญคุณที่ลาวชุบเลี้ยงข้อยมา <laughs> นอกจากสิเป็นคนลงทุน ข้อยก็ยังต้องเป็นผู้เสี่ยงชีวิตในการซิมอีกเด้
โอ้ย มันเค็มแม่ น้ำมันน้อยโพด ปลาแดกเค็มคัก
เชฟกระทะเหล็กแบบแม่ข่อยก็มักแก้ปัญหาด้วยผง MSG นี่คือผงมหัศจรรย์สามารถผสานทุกรสชาติให้เข้ากันได้ ใส่รสดีลงไปเพื่อเชื่อมสัมพันธภาพ <laughs> ในกระทะนี่บ่ได้มีแต่หนอนปลาแดกเด้มีฮอดหมู <laughs> คันรอบนี้บ่แซ่บอีกก็ไปหาหมอโลดแล้วว่า <laughs> ไปย่านได้ไปอยู่ไปฟอกไต <laughs> ถิ่มไว้ให้มันเย็นแล้วก็เอามากรอกใส่ขวด แล้วก็เอาไปตากแดดไว้จักอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวพี่ขวัญสิมารีวิวตำบักหุ่งด้วยน้ำปลาแดกพระมารดาให้เมืองเด้อ FC กินได้บ่ได้อดใจไว้เดี๋ยวก็ฮู้กัน <laughs>